สำเนาถูกต้องจากภาพถ่ายเมื่อ 10 ปีก่อนครับ แรงบันดาลใจได้ถูกถ่ายทอดผ่านรุ่นสู่รุ่น เมื่อ 10 ปีที่แล้วได้เกิดภาพถ่ายของน้องนาย ฉัตรมงคล เรืองรัตนโรจน์ ครั้งหนึ่งในวัยเด็กเมื่อจำความได้ ได้เดินทางไกลจากบ้านสู่สนามฟุตบอล เพื่อมาเกาะติดขอบสนาม เพียงจุดประสงค์เดียวนั่นคือการได้ขอถ่ายรูปเป็นที่น่าจดจำกับไอดอลนักฟุตบอลอาชีพชื่อดังแห่งยุค อย่างพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันครับ จนได้เกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา พร้อมตั้งปณิธานเอาไว้ในใจว่าสักวันหนึ่ง ผมจะก้าวเดินตามพี่อุ้ม และจะเล่นบอลเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่อุ้มเมื่อเติบโตขึ้นให้ได้ครับ จนเวลาล่วงเลยผ่านมากว่า 10 ปี ใครจะไปคาดคิดล่ะครับว่า จากรูปถ่ายใบนั้น สู่คำว่าโชคชะตามันจะเกิดขึ้นจริงในวันนี้ จากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของน้องนายครับ ได้หวนกลับคืนเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยกันในวันนี้ไปแล้วครับ มันได้ผ่านกาลเวลาได้บอกเล่าเรื่องราว เสมือนหนังม้วนเดิมที่เกิดจากภาพถ่ายใบนั้น มันเดินทางมาเป็นภาพถ่ายชุดใหม่ ที่น้องนายในเวลาปัจจุบันกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพชื่อดัง ได้สร้างผลงานเอาไว้ในนามทีมชาติไทย และสโมสรไว้อย่างมากมายครับ ได้เป็นต้นแบบที่ดีให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เดินรอยตามกันไปอีกหนึ่งรุ่นครับ ในครั้งนี้ก่อนการแข่งขัน น้องนายได้ร่วมถ่ายภาพกับเยาวชนรุ่นเล็กก่อนลงแข่งขันจริง ได้มาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเหมือนดั่ง 10 ปีที่แล้วครับ ในเวลานี้ได้เปลี่ยนบริบทไปอย่างตลอดกาลนั่นคือ ความทรงจำอันงดงามของภาพถ่ายใบเดียวกันที่กลายเป็นมนต์ขลัง เมื่อคนในภาพนั้นได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไปได้เดินรอยตามแบบไม่รู้จบครับ มันคือความสวยงามของโลกฟุตบอลจริงๆครับ ฉัตรมงคล เรืองรัตนโรจน์ครับ